สวัสดีครับทุกคน มาเจอกันวันเสาร์นะครับวันนี้มาอยู่กับหน้าตู้ใหม่ของผมนะ โอ้เป็นไงบ้างทุกคนอย่างตื่นเต้นเลยนะตอนเนี้ย วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ได้ตู้ใหม่มาแล้วทำยังไงกันบ้างนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตู้เล็กตู้ใหญ่ ตู้สั้นตู้ยาวตู้หนาตู้แคบอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาเจอกันเลยดีกว่านะแบบรวดเร็วกระทัดรัดเลยนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวตู้นี้ให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นไซส์อะไรกันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาค่อยมา เข้าเรื่องนะครับ <coughs> อันนี้ผมเป็นตู้ใหม่นะเป็นโปรเจกต์ที่ผมจะทำ เลี้ยงกุ้งสุลาเวสีนะมาเฉลยเลยแล้วกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้เลี้ยงกุ้งสุลาเวสี ทั้ง8ช่องหรอกนะทุกคนอาจจะเลี้ยงแค่ ช่องล่างเดี๋ยวช่องบนอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเลี้ยง6ช่องเหลือ2ช่องนี้นะผมก็ยังมีโครงการอยากเลี้ยง ผมอยากเพาะนะ ปลาซักเกอร์นะครับเห็น ผมเลี้ยง L144 ไง ผมเคยมีลูกนะก็เลยอยากเลี้ยง L144 ต่อมีลูกเนี้ยผมมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะครับเดี๋ยวแต่แม่พันธุ์ <laughs> โชคร้ายมากเลยเหลือตัวแม่มันนี่น็อกเอาท์ไปตอนนั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมารีวิวตู้เลยดีกว่านะเดี๋ยวเลี้ยงอะไรกันค่อยว่ากันแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับตู้ของผมนะเป็นตู้ยาว120เซนนะครับผมแบ่งเป็นกั้นเป็น4ช่องนะครับก็ช่องละ30 30 30 30นะครับ30คูณ4ก็ได้120เซนพอดีเป๊ะๆนะครับผม ก็ แต่ละช่องนะครับก็จะมีความกว้าง ยาวสูงนะครับ30คูณ30คูณ30เลยนะครับทุกคนพอดีเป๊ะๆเลยนะแต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยพี่มันไม่เท่ากันนะ <coughs> นะครับเพราะว่าที่จริงแล้ว ขอบเนี่ยผมให้ทางร้านนะครับผมซื้อมาจากร้าน Joy Art นะทุกคนไป สนับหนุนเบี้ยวได้นะแบบร้านนี้ผมซื้อมาน่าจะ 2-3 ครั้งได้แล้วนะครับโคตรดีผมบอกแค่นี้แหละโคตรดีนะครับ ราคาถูกที่สุดแล้วมั้งนะครับ <coughs> สำหรับตู้นี้นะครับผมได้มีการยกสูง ข้างกับหลังมาอย่างละ น่าจะ5เซนนะผมจำได้ นี่ประมาณ5เซน นะครับเห็นไหม ประมาณ5เซนนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วผมกะจะเอาไว้เผื่อที่จะมา พาดไฟนะครับแต่เอาไปมาผมกะจะใช้ไฟ S Pro S3 Pro ไปแล้วนะหรือว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่จำจะจริงที่จริงอยากจะ S3 Pro S3 Pro พอนี้มันจะสูงเกินแล้วแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนช่างมันนะครับไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ นะครับหรือว่าถ้าเป็นไฟกิ่งพาดเนี้ยไฟคาดพาดนี่น่าจะพอดีเป๊ะๆเลยนะครับทุกคน ขามันจะไม่ต้องยืดมากมันคือมันยืดให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันสวยด้วยผมชอบอะไรที่มันแบบ <coughs> แปลกๆดีนะมันจะได้ไม่เท่ากันอ่ะ มันจะได้ไม่ทื่อกันนะทุกคน แล้วหลังฉากดำก็อย่างนี้ด้วยนะครับ <coughs> เวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของขอบข้างขอบหลังสูงนะครับ ก็คือ เวลาเราใส่กองฟองน้ำ <coughs> มันจะไม่ค่อยกระเด็นนะทุกคน นี่ผมจะใส่กองฟองน้ำมุมนี้เลย นะครับกองฟองน้ำผมก็จะเป็นกองฟองน้ำใหม่นะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังมันกองฟองน้ำมุมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมเงี้ยแล้วเป็นโค้งเงี้ย นะครับแล้วมันจะไปพุ่งขึ้นไงไอ้พวกตัวเนี้ยตัดปัญหาเลยนะว่ามันจะไม่กระเด็น ถ้ามันจะกระเด็นก็กระเด็นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ก็ข้างหน้านะ อย่างน้อยก็ลดอัตราการกระเด็นได้นะทุกคน <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็น5เซนนะ แล้วข้างหลังก็5เซน แล้วก็ติดฟิล์มดำนะครับ ฟิล์มดำด้านใต้ หมดเลย แล้วก็ด้านหลังหมดเลยนะครับ ทั้ง2อันเลยนะครับ แบบรูปแบบเดียวกันเลย นะครับผม แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพราะผมอยากประหยัดงบนะทุกคน ฉะนั้น ข้างๆนี้กระจกบานนี้นะครับ น่าจะ6มิลได้นะที่ผมจำได้ จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ประมาณ6มิลนะครับทุกคน ใช่ไหมถึงไหม6มิลเป๊ะๆเลยทุกคน นะครับ กระจกบานนี้นะครับ แล้วก็บานนี้เป็นกระจกธรรมดานะทุกคน แต่กระจกข้างหน้าผมเป็นกระจกลิตซึ่งความใสก็เหมือนอันนี้เลย นะครับ กระจกทุกบานนะเป็นธรรมดาหมดอยู่เป็นกระจกใบหน้า ซึ่งประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะทุกคน จริงๆถ้าเรามีร้าน จัดทำตู้ได้อย่างเงี้ยทุกคน ถ้าใครอยากประหยัดงบนะ ผมก็แนะนำเป็นแค่บานหน้า บานเดียวที่เป็น บานที่มันเป็น บานกระจกใสพิเศษอะทุกคนนะไอ้พวกนี้เป็นใสพิเศษหมดเลย นะครับ มันจะได้แบบ ไม่ใสพิเศษอะถ้าไม่ใสพิเศษนี่มันกระจกธรรมดามันไม่ค่อยชัดนะทุกคน นี่ผมก็เลยประหยัดงบไปเป็นบานหน้าบานเดียวนะครับ <laughs> ทั้งหมดนี้ผมก็ได้มาทั้งขาทั้งตู้ผมก็ได้มา 8,500 นะครับ ก็เป็นมือหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเป็นมือสองก็จะ ไม่ใช่ราคานี้นะจะถูกกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่อันนี้ผมอยากสั่งทำพิเศษนะ ส่วน ช่องสวิตช์ก็ประมาณ30เซนได้นะ นี่ก็ตู้ล่างนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ <laughs> สำหรับใครที่อยากเข้าเรื่องแล้วก็ข้ามมานี่เลยนะ โอเคครับสำหรับใครที่ได้ตู้ใหม่มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เล็กตู้ลูกเต๋าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ อยากให้ ทุกคนเห็นความสำคัญของ การได้ตู้ใหม่มานะ ไม่ใช่ว่าเราจะ ใส่น้ำทงเทงไปเลย แล้วก็ตั้งตู้บูมบูมไปเลยนะ มันอย่างนั้นมันไม่ได้นะทุกคน เราต้องมีการเตรียมพร้อมนะ ก็คืออย่างแรกนะครับ ก็ตรวจเช็คสภาพรอบๆตู้เรานะครับ ว่ามีรอยร้าวรอยรั่วหรือเปล่านะครับ วิธีเช็คนะครับ ก็เช็คตามมุมนะครับมุมก็ได้นะ บางทีมุมมันมีรอยแตกรอยร้าวอย่างเงี้ยนะครับซิลิโคนยิงไม่ดีซิลิโคนเก่าซิลิโคนใหม่เงี้ยบางทีตู้เขาเก็บไว้นานแล้วหรือเปล่าประมาณนี้ทุกคนไม่ได้ทำสดอะครับดูรอยกาวเงี้ยเห็นไหม ว่ามันโอเคหรือเปล่าติดสติกเกอร์โอเคไหมอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ดูตามมุมตามตู้ว่ามีการแตกบิ่น หรือว่า อะไรหรือเปล่านะครับตามมุมตู้ไอ้พวกนี้จะเป็นจุดที่แบบแตกหักได้ง่ายนะครับอันนี้เป็นเจียวคอมมาด้วยนะครับก็ต้องระวังดีๆเลยนะครับตามมุมนี้นะครับว่ามีแตกบีบินเล็กน้อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมก็เจอแล้วเห็นไหม มีบิ่นเล็กน้อยนะแต่ ไม่เป็นไรนะทุกคนเป็นการขนส่งมา ก็ช่างมันเถอะนะครับแต่ถ้าเป็นตู้ สั้นๆเล็กๆเนี้ยอาจจะต้อง sensitive หน่อยนะทุกคน นะที่จริงแล้วก็ควร sensitive ไปแหละ ครับนี่เดี๋ยวผมแจ้งทางร้านไปทีนึงนะ อ๋อไม่ใช่บิ่นนะทุกคนนี่ นะขอดูแป๊บ ไม่ใช่บิ่นนะทุกคนมันเป็นแค่ สีของกระจก ตรงนี้เฉย ครับ น่าใช่แล้วนะ เห็นไหมเนี่ยพอเราเช็คเราก็รู้แล้วว่ามันมีบิ่นหนึ่งอันนี้เห็นไหมถ้าไม่บิ่นจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เห็นไหม พอเราเช็คเราจะรู้แล้วมันมีตำหนินะ นี่ขนาดสั่งมือหนึ่งนะนี่เห็นไหม แต่ไม่เป็นไรนะทางร้านเขาบริการดีอยู่แล้วถ้าเจอร้านรอยอย่างนี้นี่เขา เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะ <coughs> เนี่ยแล้วก็เช็คไปเช็คไปนะทุกคนถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ใช้ มาตราวัดน้ำนะครับว่า ตู้เขาตั้งตรงให้เราไหม นี่นะครับเห็นไหม นี่ก็ ตรงใช้ได้เห็นไหม ยังอยู่จุดตรงกลางอยู่ก็เป็นอันที่ใช้ได้นะแล้วก็วัดไปเลยนะครับวัดทุกมุมไปเลย ไม่รู้ว่าจะวัดยังไงนะแล้วก็วัดทุกมุมไปเลยนะครับว่ามันตรง จริงแท้แค่ไหนนะทุกคนจริงๆผมก็ไม่ได้วัด เข่งเลยขนาดนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตู้แบบ มันแบ่งกัน3โซนเฉยๆถ้าเป็นตู้ใหญ่ต้องซีเรียสหน่อยทุกคนต้องให้มันอยู่ในมาตราวัดกึ่งกลางให้ได้มากที่สุดนะอันนี้ก็ยังอยู่ในเส้นผมว่าถ้ามันยังอยู่ในเส้นผมว่ายังพอรับได้นะทุกคน ไม่ต้องกลางขนาดนั้นก็ได้นะทุกคนแต่ถ้ากลางไว้ก็ดีที่สุดนะครับ โอเคครับเรามาตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับผมอย่างที่2เลยนะครับคือการเช็ครอยรั่วที่ดีที่สุดนะครับก็คือการใส่น้ำนะทุกคนเดี๋ยวผมมาใส่น้ำทุกตู้เลยเดี๋ยวมาให้ดูกันนะ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วทุกคนผมเปิดน้ำเรียบร้อยแล้ววิธีการเช็คนะครับสำหรับการเติมน้ำก็ ที่ผมแนะนำนะครับก็อย่างดีที่สุดนะก็ ใส่น้ำไว้สัก 50-80% นะครับ ทั้ง2ด้านเลยนะครับแล้วเราก็ ขัดขัดถูๆไปนะ <laughs> เพราะว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ล้างก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันมีคราบกาวคราบซิลิโคนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็คราบเปื้อนอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะมีเคมี ผสมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลาหรือกุ้งบางทีมันเป็นอันตรายได้นะทุกคนก็ แนะนำว่าให้ล้างก่อนดีกว่านะครับล้างแบบไม่ต้องเข้มงวดขนาดนั้นก็ได้นะทุกคนล้างแบบ ขัดขัดถูๆไปทุกคนเข้าใจไหม นะครับแล้วก็เราก็เอาฟองน้ำหรือว่าเอาสกอตไบรท์ด้านสีเหลืองมาถูๆเอานะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับก็ยังไม่ต้องทิ้งน้ำนะทุกคนก็เราก็เติมน้ำ อีกทีนะครับให้เป็น 100% ไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ทิ้งไว้สัก5นาทีถึง ถ้าใครมีเวลาเยอะนะทุกคนก็ทิ้งทั้งวันไปเลยก็ได้นะแล้วค่อยมาเพิ่มปลาเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับจะได้มาดูกันด้วยว่าตู้เราขาโต๊ะรับไหวไหม กระจกเราติดซิลิโคนดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะเผื่อแบบ บึ้มมาอย่างเงี้ยทุกคน บางทีมัน มีกุ้งมีปลาอะไรอยู่เราจัดเสร็จแล้วเงี้ยมันเหนื่อยฟรีนะครับเราก็แนะนำให้มีการลองน้ำก่อนดีกว่านะถ้า แนะนำนะทุกคนถ้าใครมีตู้ใหญ่นะครับควรทำแต่ถ้าใครมีตู้ลูกเต๋าเงี้ยถ้ามีเวลาว่างจริงอย่างเช่นได้ตู้มาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเงี้ยเราไม่ทำอะไรแล้วเราก็เติมน้ำทิ้งไว้แล้วก็ช่วงดึกๆเงี้ยเราเติมน้ำทิ้งไว้เงี้ยครับแล้วช่วงเช้าเราค่อยมาทำ อย่างนี้ก็ได้นะทุกคนเป็นการลองน้ำกับตู้ไปก่อนก็เติม 100% ไปเลยนะครับปิ่มๆไปเลยก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าตู้เรารับไหวมากแค่ไหนนะครับผม โอเคครับผมอันนี้ระหว่างนี้ผมก็จะเติมน้ำสัก 50% นะแล้วผมก็จะขัดๆถูๆขัดๆถูๆแล้วผมก็เติมน้ำเต็มนะครับก็ดูดน้ำทิ้งออกนะครับผมอาจจะไม่ได้มาลองนะเพราะว่า ไม่น่าเป็นปัญหานะดูจากจุดตะกี้แล้วนะครับเพราะผมเป็นตู้ที่ ไม่ค่อนข้างไม่ใหญ่มากนะเพราะว่ามันกั้นโซนนี้นะครับมันก็ <laughs> รับน้ำแค่ตรงนี้นะเพราะมีคานด้านนี้แล้ว ตรงนี้ก็มีคานด้านนี้แล้วนะครับมันไม่ได้แบบเป็นตู้เหมือนอย่างเงี้ยเป็นตู้แบบเนี้ยทุกคนผมว่าสมควรที่จะต้องลองถ้าเป็นตู้แบบยาวๆไม่มีคานอย่างเงี้ยครับไม่มีคานกลางไม่มีคานขอบอย่างเงี้ยนะสมควรที่จะลองเป็นอย่างมากนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมาขัดๆถูๆกันดีกว่าเนาะ โอเคนะครับทุกคนนี่ผมเช็คตู้เสร็จหมดแล้วขัดตู้ดูดน้ำออกหมดแล้วนะทุกคนเกลี้ยงเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ คลิปก็ประมาณนี้นะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับทุกคน การเช็คตู้ก็มีประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครมีการเช็คตู้แบบไหนเพิ่มเติมก็มาบอกได้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว คืนนี้จะตั้งตู้ริมนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมจะตั้งตู้กุ้งสุลาเวสีนี่แหละเดี๋ยว ให้ดูกองใหม่ด้วยกันแล้วกันนะครับ กองมุมฟองน้ำนะครับ แล้วก็มีหัวปากแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกัน โอเคนะครับผมถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณสำหรับตอนนี้ก็น่าจะ 2,000 Subscribe แล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ยังติดตามกัน แล้วก็ คอยรับชมกันนะครับผม ยังไงถ้ามีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจอีกผมก็จะมาลงเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ก็ มีตู้ใหม่น่าจะได้ลงคลิปรัวๆเลยมั้งเนี่ย <laughs> ค่อยว่ากันนะทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ